สวัสดีครับผมนายสุทธิพงษ์ แสนเพชรวันนี้ผมจะมา เล่าเรื่องประวัติดนตรีไทยครับ นับตั้งแต่ ไทยได้มาตั้งถิ่นฐานในแถบอินโดจีน และได้ก่อตั้งอาณาจักร ไทยขึ้น จึงเป็นการเริ่มต้นยุคแห่งประวัติศาสตร์ไทย ที่ปรากฏในหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร กล่าวคือเมื่อไทยได้สถาปนากรุงสุโขทัยขึ้น และหลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้แล้ว นับตั้งแต่นั้นมาจึงปรากฏ หลักฐานด้านดนตรีไทย ที่เป็นลายลักษณ์อักษร ทั้งในศิลาจารึกและในหนังสือ วรรณคดีและเอกสารทางประวัติศาสตร์ ในแต่ละยุค ซึ่งสามารถนำมา เป็นหลักฐานในการพิจารณา ถึงความเจริญก้าวหน้าและวิวัฒนาการ ของดนตรีไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมา จนกระทั่งเป็น แบบแผนดังปรากฏในปัจจุบัน ในสมัยสุโขทัย ดนตรีไทยมีลักษณะเป็นการขับลำนำ และร้องกันอย่างพื้นเมือง เกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทย ในสมัยนี้ปรากฏหลักฐานกล่าวถึงไว้ในหนังสือไตรภูมิพระร่วง ซึ่งเป็นหนังสือวรรณคดีที่แต่งในสมัยนี้ ได้แก่ แตร สัง มโหระทึก ฆ้อง กลอง ฉิ่ง ฉาบ บัณเฑาะก์ พิณ ซอพุ่งตอ ปี่ไฉน ปี่ไฉ ระฆัง และกังสดาล เป็นต้น ลักษณะ การผสมผสาน วงดนตรีก็ปรากฏหลักฐาน ทั้งในศิลาจารึกและในหนังสือ ไตรภูมิพระร่วง กล่าวถึงว่า เสียงพากย์เสียงพิณ ซึ่งจากหลักฐานที่กล่าวนี้ สันนิษฐานว่า วงดนตรีไทยในสมัยสุโขทัยมีดังนี้ หนึ่ง วงบรรเลงพิณมีผู้บรรเลงเพียงหนึ่งคน ทำหน้าที่ดีดพิณและขับร้องไปด้วย สอง วงขับไม้ประกอบด้วยผู้บรรเลงสามคน คือ คนขับลำนำหนึ่งคน คนสีซอสามสาย คอเสียงร้องหนึ่งคน และก็ คนไขว้บัณเฑาะให้จังหวะหนึ่งคน สาม วงปี่พาทย์เป็นลักษณะของวงปี่พาทย์เครื่องห้ามีสองชนิดคือ วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา ประกอบด้วยเครื่อง ดนตรีชนิดเล็กๆจำนวนห้าชนิด คือ หนึ่ง ปี่ สอง กลองชาตรี สาม ทับ สี่ ฆ้องคู่ ห้า ฉิ่ง ใช้ในการประกอบการแสดงและละครชาตรี สี่ วงมโหรี เป็น ลักษณะของวงดนตรีอีก แบบหนึ่งที่นำเอาวงบรรเลงพิณกับ วงขับไม้มาผสมผสานกัน เป็นลักษณะของวงมโหรีเครื่องสี่ เพราะประกอบด้วยผู้บรรเลงสี่คนคือ หนึ่ง คนขับ ลำนำและตีกรับพวงให้จังหวะ สอง คนสี คนสีซอสามสาย คอเสียงร้อง สาม คนดีดพิณ สี่ คนตีทับ คุมจังหวะ สมัยอยุธยามีวงปี่พาทย์ที่ยังคงรูปปี่พาทย์เครื่องห้า เช่นสมัยสุโขทัย แต่เพิ่มระนาดเอกเข้าไป จึงประกอบด้วย หนึ่ง ระนาดเอก สอง ปี่ใน สาม วงฆ้อง หรือฆ้องวง สี่ กลองทัดตะโพน ห้า ฉิ่ง ส่วนวงมโหรีในสมัยนี้ จะเพิ่มเข้าไปอีกสองชิ้นคือขลุ่ยและลำมะนาด หรือลำมะนา ในสมัยนี้ จะประกอบด้วยเครื่องดนตรีหกชนิด คือ ซอสามสาย กระจับปี่ ทับ ลำมะนา ขลุ่ย ฉิ่ง ในสมัยกรุงธนบุรี ในสมัยกรุงธนบุรี วงดนตรีไทยในสมัยนี้จึงไม่ปรากฏหลักฐานไว้ว่า ได้มีการเปลี่ยนแปลง ขึ้น สันนิษฐานว่า ยังคงเป็นลักษณะและรูปแบบของ เครื่องดนตรีไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเอง ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อบ้านเมืองได้ผ่านพ้นจากภาวะศึกสงคราม ได้มีการก่อสร้าง ให้มั่นคงเป็นปึกแผ่น เกิดความสงบร่มเย็นโดยทั่วไป ศิลปวัฒนธรรมของชาติก็ได้รับการฟื้นฟูบำรุง สมัยรัชกาลที่หนึ่ง เครื่องดนตรีไทยส่วนใหญ่ยังคงมีลักษณะและรูปแบบตามที่มาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่พัฒนาขึ้นมาบ้างในสมัยนี้ก็คือเพิ่มกลองทัดขึ้นอีกหนึ่งลูก ในปัจจุบันกลองทัดมีสองลูก คือตัวผู้และตัวเมีย และการใช้กลองทัดในวงปี่พาทย์ก็เป็นนิยมกันมาจนถึงปัจจุบัน ในปัจจุบันเครื่องดนตรีไทยมีลักษณะเครื่องดนตรีไทยสามารถจำแนกได้เป็นสี่ประเภท คือ หนึ่ง เครื่องดีด สอง เครื่องสี สาม เครื่องตี สี่ เครื่องเป่า และก็จะมีการเพิ่มจำพวก ขิม กลองอเมริกัน เปียโน ออร์แกน และไวโอลิน เข้ามาจากต่างประเทศ สวัสดีครับ ผมขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ครับ